สวัสดีครับเพื่อนๆไม้ด่างข้างบ้านครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ยต้นเอียงหาแดดเสมอเลยนะครับวันนี้ผมมีทางแก้ง่ายๆมาให้ดูครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับเพื่อนๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาต้นไม้เนี่ยเอียงหาแสงแดดนะครับเพราะว่าลักษณะโรงเรือนของผมเนี่ยแดดจะเข้ามีแสงเข้าหนักๆแค่ฝั่งเดียวนะครับแล้วสองข้างเนี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันเป็นผนังบ้านกับกำแพงเนาะก็จะมีแดดเข้าตรงหลังคานะครับแล้วก็ตรงด้านที่เปิดอยู่ทางด้านหน้าของผมนี่เองนะครับต้นไม้ของผมเนี่ยครับมันก็เลยจะค่อยๆเอียงหาแดดนะครับผมประสบปัญหาเนี้ยแล้วก็ต้องคอยหมุนกระถางเนี่ยครับทุกๆ สองสาม วันเลยนะครับผมวันนี้ผมมามีวิธีแก้มานำเสนอครับผมได้ ติดไฟแล้วครับ อ่าผมติดไฟเพิ่มเข้าไปนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านบนนี้นะครับอันนี้ก็คือไฟ แอล อี ดี Full Spectrum นะครับเป็นลักษณะของไฟ ยู เอฟ โอ นะครับก็คือเป็นแสงเนี่ยที่มีคลื่นแสงอ่ะครบทุกช่วงช่วยให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับและมันมาช่วยแก้ปัญหาต้นไม้เอียงหาแสงได้ด้วยครับผม ที่มันช่วยได้มากๆนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปลูกต้นไม้ด้านข้างบ้านด้านหน้าบ้านหรือว่าด้านหลังบ้านคล้ายๆของผมนะครับที่ไม่ได้รับแสงรอบสามร้อยหกสิบนะครับต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีลักษณะการเอียงหาแดดเสมออยู่แล้วนะครับต้นที่ผม เจอปัญหาบ่อยๆเนี่ยมันคือต้นไทคอนต้นเล็กของผมนะครับยิ่งไม้เล็กเท่าไหร่อ่ะเราจะเห็นเขาชัดมากขึ้นนะครับยิ่งไทคอนเนี่ยครับปกติแล้วก่อนผมติดไฟเนี่ยนะครับน้องก็จะเอียงไปทางด้านแสงฝั่งเนี้ยตลอดเลยนะครับแล้วผมจะต้องคอยหมุนกระถางของเขาเนี่ยทุกๆ สองสาม วันนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยติดไฟ ยู เอฟ โอ อันเนี้ยเพิ่มเข้ามานะครับผมก็รู้สึกได้เลยครับผมใช้มาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วเจ้าน้องไทคอนของผมเนี่ยครับก็แทบจะไม่เอียงหาแดดอีกแล้วนะครับตอนนี้ ผมเนี่ย เปิดไฟช่วย ให้แสงเนี่ยเพิ่มขึ้นสำหรับต้นไม้ของผมเนี่ยครับสองช่วงเวลาด้วยกันนะครับผมก็คือช่วงเวลาแรกเนี่ยผมเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปยันบ่ายสองเลยครับบ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยครับยาวเลยครับ หกเจ็ด ชั่วโมงเพราะว่า แดดที่โรงเรือนผมครับมันจะเข้าตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับผมเลยลองเปิดตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายเลยครับพอแดดจริงมาผมก็ปิด นะครับ แล้วก็ไปเปิดอีกทีในช่วงหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะครับก็เท่ากับว่าวันหนึ่งผมเปิดประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมแล้วผมก็สังเกตได้ในหนึ่งเดือนที่ผมใช้มาเต็มๆเนี่ยครับ ต้นไม้นะครับมีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างดีขึ้น กว่าก่อนที่ผมจะติดไฟนะครับผมสังเกตจากเจ้าต้น อีพีด่างของผมนะครับคือก่อนที่ผมจะติดไฟเนี่ยครับ เขาก็จะออกใบใหม่ประมาณเดือนละสองใบอย่างมากเลยใบสองใบอะไรเงี้ยนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ผมใช้ไฟนะครับ ใบนี้คือใบที่สามของเขาแล้วครับที่ออกมาใหม่ภายในหนึ่งเดือนนะครับผมนี่ ก็เลยรู้สึกได้ว่าไฟเนี่ยครับ มันช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นจริงๆนะครับรวมถึงการที่ผมเปิด ช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มด้วยเนี่ยมันเหมือนช่วงเวลาการสังเคราะห์แสงของเขาอะครับมันก็มากขึ้นนะครับเพราะว่าโรงเรือนผมอย่างที่บอกเนาะมันโดนแดดแค่ตอนบ่ายเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็ช่วยให้ต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ยโตได้ดีขึ้นนะครับติดไฟ ยู เอฟ โอ หนึ่งดวงจบครบทุกปัญหาเลยครับ มาถึงช่วงที่ผม จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเจ้าไฟดวงนี้นะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกไฟมาติดเนี่ยควรจะเลือกตรงไหนบ้างเพราะผมเนี่ยผมก็พลาดมาก่อนแล้วนะครับ ไฟ ยู เอฟ โอ ที่ผมใช้เนี่ยครับ ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์ตอนนี้แต่ครั้งแรกเลยผมซื้อมาขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ที่มันครอบคลุมพื้นที่สามคูณสามเมตรเพราะว่าผมเนี่ยเข้าใจว่าการที่ได้ไฟใหญ่กว่ามีแสงเยอะกว่ามันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เราจะคิดกันแบบนั้น แต่ความจริงก็คือตอนที่ผมติดไฟใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ มันมัน ใหญ่ไปสำหรับโรงเรือนของผมเนี่ยมันส่งผลยังไงก็คือเจ้าไฟ แอล อี ดี ยู เอฟ โอ แบบนี้ครับ Full Spectrum เนี่ยมันจำลองการทำงานของดวงอาทิตย์มาเนาะเขาก็จะมีไอร้อนเนี่ยแผ่ออกมาจากตัวหลอดนะครับตัวโคมของเขาเนี่ยครับก็จะมีไอร้อนเนี่ยแผ่ออกมาด้วยยิ่งไฟวัตต์เยอะเท่าไหร่ไอ้เจ้าไอร้อนตรงนั้นนะครับมันก็ยิ่งเยอะมากเท่านั้นครับทีนี้มันส่งผลกระทบกับต้นไม้ของผมโดยเฉพาะ ใบที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับณวันนั้นน่ะเจ้าอัลโบต้นนี้ของผมนะครับก็คือใบเนี้ยเขาเพิ่งกางออกมาได้ไม่นานเองนะครับเจอไฟเข้าไปสามชั่วโมงเท่านั้นไฟที่มันเกินสเปคของสถานที่ของเรานะครับสามชั่วโมงเท่านั้นครับใบเนี่ยมันห่อเลยครับแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าใบไม้นะครับมันมันเหมือนขาดน้ำไปเลยครับมันค่อยๆแห้งเลยครับผมตกใจมากเลยครับก็เลย ตัดสินใจเอ้ยรู้ว่าผมซื้อไฟขนาดใหญ่เกินไปนะครับก็แชทไปถามกับทางร้านนะครับแล้วก็ทางร้านก็ใจดีมากนะครับผมซื้อที่ร้านซันกรีนนะครับ sungreengrowlight นะก็เจอใน Facebook นะครับผม ก็คือทางแอดมินเนี่ยเขาก็โอเคงั้นเอามาเปลี่ยนไหมสุดท้ายผมก็เลย เปลี่ยนไฟนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ ครอบคลุม สามคูณสาม เหลือ ยู เอฟ โอ เนี่ยหนึ่งร้อยวัตต์ครอบคลุม สองคูณสอง ตารางเมตรนะครับซึ่งหลังจากติดดวงเนี้ย หนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยก็เห็นละว่าเอ้ยมันพอดีแล้วก็การที่ผมออกมายืนตรงนี้ได้ก็รู้สึกได้ว่าเออมันไม่ได้ร้อนเกินไปตอนที่ผมติดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยผมยืนตรงนี้ผมจะรู้สึกเลยนะครับว่าโหตรงนี้ร้อนเลยอุณหภูมิตรงนี้สูงเลยนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นตัวที่มันเหมาะสมแล้วเนี่ยก็ ก็อยู่ได้แล้วต้นไม้ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกระทั่งว่าผมเปิดวันหนึ่งถึงแบบเจ็ดชั่วโมงติดกันนะครับหนึ่งวันรวมเปิด สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเจ้าพวกใบใหม่ๆที่งอกขึ้นมานะครับก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมก็ถือว่าการเลือกวัตต์จำนวนวัตต์นะครับให้พอเหมาะพอดีกับพื้นที่ของเพื่อนๆเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆตรงนี้ไว้ครับส่วนเราจะซื้อไฟ แอล อี ดี Grow Light แบบนี้ได้ที่ไหนนะครับจริงๆในพวกเว็บช้อปปิ้งนะครับ Shopee หรือว่า Lazada เองนะครับก็จะมี ขายอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับจากจีนจากอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผมผมให้คำแนะนำอย่างนี้ละกันครับคือ ราคาเนี่ยจริงๆของพวกนี้ผมก็เชื่อว่าส่งมาจากจีนหมดแหละราคาถ้าเราสั่งในแอปที่มันมาจากจีนเนี่ย ship มาจากต่างประเทศนะครับมันจะถูกกว่าแต่ว่าข้อเสียก็คือเราก็จะไม่ได้เรื่อง service หลังการขายนะครับเราจะไม่ได้ประกันอะไรพวกนี้นะถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกซื้อจากตัวแทนจำหน่ายที่เขาอยู่ในประเทศไทยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมซื้อที่เพจ Sun Green Grow Light นะครับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็คือแพงกว่า กว่าที่ในแอปอะประมาณนึงแหละในแอปมันประมาณพันนิดๆอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็รู้สึกว่าผมซื้อ service ดีกว่าแล้วก็เขารับประกันให้ผมสองปีนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมเจอปัญหาครับที่ว่าซื้อไฟมาใหญ่เกินไปนะครับหลังจากคุยกับแอดมินเนี่ยก็ช่วยปัญหาได้แอดมินก็ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็การเปลี่ยนไฟของผมก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับทางแอดมินทางร้านเนี่ยก็คืนส่วนต่าง มาให้ผมด้วยนะครับก็ถือเป็นบริการที่ยอดเยี่ยมที่ผมอยากจะชื่นชมเอาไว้นะครับแต่มันก็จะมีร้านอื่นอีกนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับเช่นซันเทคนะครับก็ราคาย่อมเยาวกว่านะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ไปลองตัดสินใจไปลองเลือกดูนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้ซื้อที่มีตัวแทนในไทยนะครับเพราะถ้าเกิดไฟมันมีปัญหาอะไรอย่างน้อยเราก็จะได้มีคนปรึกษาแล้วก็มีเคลมอะไรได้ง่ายๆนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปรีวิวโรงเรือนเล็กๆของผมไว้นะครับ มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับมาถามว่าโรงเรือนของผมเนี่ยติดไฟเพิ่มหรือเปล่า วันนี้ผมเลยอยากจะมาตอบน้องคนนั้นนะครับ ว่าวันนี้พี่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าการติดไฟมันช่วยได้แล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของผมเนี่ยนะครับ มีประโยชน์และอยากให้ผมทำคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ติ๊ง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 เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม้ด่างข้างบ้านก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ